มุ่งมั่นสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย มีจิตสาธารณะ นำพาประชาธิปไตย ก้าวไกลเทคโนโลยี วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินคุณภาพภายนอกทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต1เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 144 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 31 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 113 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.ณัฐพิมลธรรมสรางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจิรพงษ์กาดเกษม รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์ได้เตรียมความพร้อมการประเมินคุณภาพภายนอก ทั้งหมด 34 ตัวชี้วัด แบ่งเป็นระดับการศึกษาปฐมวัย 3 มาตรฐาน 18 ตัวชี้วัด และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 มาตรฐาน 16 ตัวชี้วัด การประเมินคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ดื่มนม และออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง ตัวชี้วัดที่ 1.2 ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เพื่อให้เด็กมีทักษะด้านการสื่อสาร การคิดพื้นฐาน และการแสวงหาความรู้ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา และมีความคิดสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ครูจัดกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมร้องเพลง ส่งเสริมให้เด็กได้นำเสนอผลงานด้วยภาษาที่เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านภาษา และการสื่อสารเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 1.4 ครูจัดกิจกรรมด้านดนตรี ศิลปะสร้างสรรค์ ให้เด็กมีจินตนาการ อารมณ์แจ่มใส และร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้เด็กหญิงจานีนล่าคำมี เด็กหญิงกัญญพัฒน์สุดสม และเด็กหญิงจารุวรรณหลายข้าม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นประถมวัย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ประจำปี 2566 ตัวชี้วัดที่ 1.5 ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม และคุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีวินัยในตนเอง และรับผิดชอบตนเองเบื้องต้นได้ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 โรงเรียนเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกำหนดทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการระดับปฐมวัย ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ 2.2 โรงเรียนได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมาย การศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจที่โรงเรียนกำหนดไว้ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกและภายในมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุงการบริหารงานในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารเป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ครู กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ 2.4 ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมประชุมในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพ และพัฒนาทักษะของตนเองอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันจัดทำแผนนิเทศภายใน โดยผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่เด็กปฐมวัย ส่งผลให้ดร.ณัฐพิมลธรรมสรางกูล ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครู ระดับคุณภาพดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 ตัวชี้วัดที่ 2.6 ครูจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สื่อเทคโนโลยีส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2.7 โรงเรียนมีอาคารสถานที่พื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีเครื่องเล่นที่เพียงพอและแข็งแรง มีห้องน้ำที่สะอาด รับประทานอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ เด็กได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่คำมี อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตัวชี้วัดที่ 2.9 โรงเรียนได้มีการคัดกรองเด็กเป็นรายบุคคล โดยการสังเกต พูดคุย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกับผู้ปกครอง และพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.10 โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือ สร้างเครือข่าย และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันจัดทำหลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัยนำหลักสูตรไปใช้ และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาระดับปฐมวัย ที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ 3.2 ครูปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 3.3 ในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ครูผู้สอนได้วัดประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ส่งผลให้นางมลฤดีชอบสะอาด ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำหรับครูผู้สอนระดับปฐมวัย
การประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ ด้วยวิธีที่หลากหลาย ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 1.2 โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบ Active Learning เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิด ได้ลงมือทำจริง ด้วยตนเอง นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และมีความสุขในการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ เด็กหญิงยานิสาปิติจักร ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน เด็กหญิงพิมลพัฒน์อินแขวง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการสะกดคำศัพท์ Spelling Bee ระดับชั้นประถมศึกษา เนื่องในงานเปิดบ้านวิชาการ ม่วงไข่ก้าวหน้า เพิ่มคุณค่าด้วยซอฟต์พาวเวอร์พลิก ปีการศึกษา 2566 เด็กหญิงบุญญพรบุญมา ได้รับรางวัลชนะเลิศ นักเรียนต้นแบบรักการอ่าน ตามโครงการสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน ระยะที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำมากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ทิศทาง การบริหารงาน กลยุทธ์ ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และภารกิจที่กำหนดไว้ โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และภายนอกมาพัฒนาปรับปรุงในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นผู้นำ ดำรงตนเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพของคณะครูอย่างต่อเนื่อง บริหารงานด้วยกัลยาณมิตร และปกครองด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 ผู้บริหารและคณะครูจัดทำแผนปฏิบัติงาน ประเมินผลการพัฒนางานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสำรวจ ติดตาม วิเคราะห์ความจำเป็น และพัฒนาครูผ่านกระบวนการ PLC ตัวชี้วัดที่ 2.5 โรงเรียนมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ โดยมีคณะศึกษานิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1รวมนิเทศตามชั้นเรียน นำผลการนิเทศมาพัฒนา ปรับปรุงแก้ไข การเรียนการสอนของคณะครู ส่งผลให้ดร.ณัฐพิมลธรรมสรางกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดแข่งขันผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สอดคล้องกับทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ด้านผู้บริหาร ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 2.6 โรงเรียนมีระบบอุปกรณ์ เทคโนโลยี ตลอดทั้งสื่อการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนมีความสามารถและทักษะกระบวนการคิด การแก้ไขปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 2.7 โรงเรียนมีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดี และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอสำหรับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.8 โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง มีห้องน้ำที่สะอาด จนได้รับการรับรองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต1ให้เป็นโรงเรียนที่มีสุขาดี มีความสุข อีกทั้งโรงเรียนยังมีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องพยาบาล มีการตรวจสุขภาพประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแม่คำมี นอกจากนี้ยังมีแนวทางป้องกันอัคคีภัยและอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องร่วมกับหน่วยงานภายนอก ตัวชี้วัดที่ 2.9 โรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสอบถามข้อมูลเชิงลึกกับผู้ปกครองนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.10 โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่องมาตรฐานที่
เนื่อง
3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราชรังสฤษฎ์ออกแบบหลักสูตร และแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะในการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูล ลงมือปฏิบัติจริง สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี ต่อความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้คณะครูทุกท่าน ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างรอบด้าน นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข เพื่อพัฒนานักเรียน และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ นางสาวเนตรนภาอินยะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานระดับดีเยี่ยม ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย นโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 นางสาวมัลลิกาเสมานุสรณ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การคัดเลือกผลงานการประกวดการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss ของครูผู้สอน ด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน เป็นระบบ และมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยในระดับการศึกษาประถมวัย ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรปฐมวัย รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แผนการจัดประสบการณ์ ระดับปฐมวัย แบบบันทึกพัฒนาการ เด็กนักเรียน ธุรการชั้นเรียน และเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้อง ในส่วนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ การผลิตสื่อ และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ระดับสถานศึกษาขนาดกลาง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2566 โรงเรียนมีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT ไม่ต่ำกว่า75% 3 ปีซ้อน ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT สูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ 3 ปีซ้อน และผลการประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 O-NET ปีการศึกษา 2566 ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับชาติ มากไปกว่านั้น โรงเรียนยังได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2566 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินองค์กร ระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ จากกรมส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดแพร่ ผ่านการประเมินและตรวจสอบมาตรฐานโรงเรียนดีมีที่ยืน ระดับ 3 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ประจำปีการศึกษา 2566 จากศูนย์ประสานงานกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 16 รางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต 1 และรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 ในนามของโรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฎ์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่า เข้ามาให้ข้อเสนอแนะ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาการประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปพัฒนา ปรับปรุง การบริหารงานของสถานศึกษาด้วยใจจริง ขอขอบพระคุณค่ะ